เด็กชายแอบดึงกระเป๋าสตางค์จากด้านหลังอย่างเงียบๆและส่งสัญญาณให้คนจรจัดที่อยู่ด้านหลังอย่าส่งเสียงแต่เขาก็ไม่ได้จัดไปแต่กลับวางกระเป๋าสตางค์ลงบนพื้นแล้วเดินไปเตือนชายคนนั้นทันใดนั้นเด็กชายก็ได้รับธนบัตรใบเล็กเป็นรางวัลแต่เขากลับยื่นธนบัตรใบนั้นให้กับคนจรจัดที่แท้เด็กชายโทบี้เป็นจอมโจรสมัครเล่นแต่ไม่เคยปล้นคนรวยช่วยคนจนงานอดิเรกที่เขาชอบที่สุดคือการบุกเข้าไปในบ้านของเศรษฐีในท้องถิ่นแต่เขาไม่เคยเอาของมีค่าอะไรไปเลยแค่ทิ้งรอยขีดเขียนไว้บนกำแพงว่ามาถึงแล้วเพราะโทบี้คิดว่านี่เป็นวิธีที่คนอย่างเขาซึ่งอยู่ระดับล่างสามารถควบคุมคนระดับสูงได้แต่วันหนึ่งโทบี้บุกเข้าไปในบ้านของผู้พิพากษาใหญ่ประจำท้องถิ่นกำลังจะพ่นสีคำว่ามาถึงแล้วลงบนผนังหลังจากที่เอาภาพวาดออกทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากในห้องเขาตรวจสอบอย่างละเอียดและพบว่าเสียงนั้นมาจากห้องใต้ดินที่นั่นดูเหมือนโรงงานมีเครื่องมือครบครันทุกชนิด แต่สิ่งที่ทำให้โทบี้สนใจ คืออุปกรณ์มัดตัวที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักและรูปถ่ายที่ดูไม่ปกติมากมายภายในเต็มไปด้วยภาพโป๊เปลือยของหนุ่มๆหน้าตาดีโทบี้ที่รอบคอบสังเกตเห็นได้ทันทีท่านผู้พิพากษาต้องมีความลับอะไรบางอย่างแน่ๆหลังจากค้นหาอย่างละเอียดโทบี้ก็พบกลไกซ่อนอยู่หลังชั้นวางของ เมื่อเปิดออกก็พบประตูลับสีแดงเขาจึงมองลอดช่องตาแมวด้วยความอยากรู้อยากเห็น ในเวลาเดียวกันท่านผู้พิพากษาคนนั้นก็รีบกลับมาเพราะหลังจากออกไปไม่นานระบบเตือนภัยที่บ้านก็ทำงานคุณล่าใบรีบวิ่งลงไปที่ห้องใต้ดินทันทีหลังจากสำรวจไปรอบๆแล้วเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆแต่เมื่อเขาคิดว่าระบบเตือนภัยขัดข้องและกำลังจะติดต่อช่างให้มาซ่อม เขาก็สังเกตเห็นว่าภาพวาดบนผนังเอียง และในขณะนั้นโทบี้ก็ฉวยโอกาสแอบหนีไปทางด้านหลัง หลังจากได้ยินเสียงประตูเปิดเบาๆคุณล่าใบก็รีบวิ่งตามไป โชคดีที่โทบี้ไหวตัวทันรีบหมอบลงในมุมอับจึงรอดตัวไปได้หลังจากครุ่นคิดอยู่นานโทบี้ก็ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจแบบไม่เปิดเผยตัวแต่พอถึงวันรุ่งขึ้นเมื่อตำรวจบุกเข้ามาตรวจค้นกลับถูกคุณขาวข่มขู่ด้วยอิทธิพลมหาศาลจนตำรวจทั้งสองไม่กล้าตรวจค้นอย่างละเอียดได้แค่ชำเลืองมองห้องใต้ดินเพียงแวบเดียวก็จากไปโทบี้ที่แอบมองอยู่ข้างนอกแทบกระอักเลือด เมื่อรู้ว่าพึ่งตำรวจไม่ได้ โทบี้ในขณะที่ลาวไปออกไปข้างนอกฉันจึงเสี่ยงเข้าไปในถ้ำเสืออีกครั้งหลังจากเปิดประตูเหล็กสีแดงของห้องใต้ดินข้างในนั้นกลับมีคนถูกขังอยู่เป็นหนุ่มน้อยที่บาดเจ็บเต็มตัวและการผจญภัยในครั้งนี้ของโทบี้ก็เพื่อช่วยเหลือเขาแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะหนีออกไปได้ก็ถูกขัดขวางโดยลาวไปที่รีบกลับมาบ้านเพราะไม่นานหลังจากที่เขาออกจากบ้านระบบเตือนภัยก็ดังขึ้นอีกครั้งโทบี้จึงจำเป็นต้องพาหนุ่มน้อยกลับเข้าไปในห้องนิรภัยชั่วคราวแล้วซ่อนตัวอยู่ในตู้แอบมองการเคลื่อนไหวของชายแก่ผิวขาวผ่านช่องแคบๆเหมือนครั้งที่แล้วชายแก่ผิวขาวมองไปรอบๆและก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติเขาก็เปิดห้องนิรภัยทันทีโทบี้ฉวยโอกาสนี้คว้าไม้กระบองอันถนัดมือจากบนผนังจากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆสองสามครั้งก่อนจะรวบรวมความกล้าแล้วพุ่งเข้าไป เหล่าไปถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกกับภาพที่ปรากฏตรงหน้าแต่หลังจากตั้งสติได้ก็เริ่มตอบโต้อย่างรุนแรง ไม่นานเหล่าไปก็จัดการเอาอุปกรณ์ก่อเหตุทั้งหมดรวมถึงศพของโทบี้เข้าเตาเผา สุดท้ายก็เทอัฐิลงท่อระบายน้ำในวันที่สี่หลังจากโทบี้หายตัวไปแม่ของเขาแอนนาได้แจ้งความแล้วไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย มีเพียงเพื่อนซี้ของโทบี้เท่านั้นที่พอจะรู้เบาะแสอยู่บ้างเพราะเดิมทีกราฟฟิตี้ขโมยก็คือการรวมตัวของคนสองคนแต่เพราะแฟนของไอ้ดำท้องเขาไม่อยากก่อเรื่องอีกจึงถอนตัวกลางคันเขารู้ด้วยว่าบ้านของผู้พิพากษาคือเป้าหมายต่อไปของโทบี้เพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตนของตัวเองเซียวเฮยแอบมาที่บ้านของผู้พิพากษาแล้วขโมยจดหมายที่ยังไม่ได้รับจากนั้นก็แอบยัดจดหมายเหล่านั้นไว้ในลิ้นชักลับของโทบี้เพื่อให้แอนนาเจอถึงแม้จะไม่รู้ว่าทำไมลูกชายของเธอถึงไปเกี่ยวข้องกับผู้พิพากษาแต่เธอก็เลือกที่จะแจ้งตำรวจเพราะก่อนหน้านี้ไม่นานตำรวจเคยมาที่บ้านของผู้พิพากษาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่โทบี้โทรแจ้งตำรวจโดยไม่เปิดเผยชื่อเรื่องนี้ทำให้สารวัตรที่กำลังสืบคดีเกิดความสงสัยขึ้นมาจึงรีบพาลูกน้องไปตรวจค้นทันที ท่านผู้พิพากษาตั้งใจจะใช้อิทธิพลข่มขู่เหมือนเคยแต่สารวัตรไม่เล่นด้วย เธอจึงบุกพาลูกน้องลงไปในห้องใต้ดิน ด้วยไหวพริบเธอจึงพบประตูลับที่ซ่อนอยู่ได้อย่างรวดเร็วแต่เมื่อท่านผู้พิพากษาทำทีเป็นอิดออดแล้วเปิดประตูออกทุกคนก็พบว่าข้างในถูกตกแต่งใหม่หมดจดไม่มีอะไรผิดปกติเลยจนกระทั่งสารวัตรเห็นช่องโหว่เล็กๆเธอพบว่าตาแมวที่ประตูห้องปิดตายนั้นติดตั้งจากด้านนอกเข้าด้านใน ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยคุณเล่าใบอธิบายว่าอาจเป็นเพราะความสะเพร่าของช่างติดตั้งแต่แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันแกมีแค่นี้เองเหรอไอ้ดำน้อย อะไรนะ ตอนนี้ฉันจับกุมแกในข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ เราไปจงใจยั่วโมโหสารวัตรเพื่อให้ตัวเองถูกจับแท้จริงแล้วเพื่อปกปิดบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าในห้องปิดตายแต่โชคดีที่เขาบรรลุเป้าหมายแล้วเพราะไม่มีหลักฐานเหล็กพอไม่นานเราไปก็ถูกส่งกลับบ้าน และการล่าของเขาก็ไม่เคยหยุดตั้งแต่ต้นจนจบในไม่ช้าเขาก็พบเป้าหมายใหม่และพากลับบ้านอีกฝ่ายเป็นหนุ่มหน้าหวาน ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นการพบกันที่แปลกใหม่จนกระทั่งคุณลุงไปจ้องมองรูปของพ่อบนผนังแล้วเล่าเรื่องราววัยเด็กอันแสนเศร้าของเขาปรากฏว่าพ่อของคุณลุงไปดันไปชอบคนรับใช้ผู้ชายที่อายุน้อยกว่าในบ้านแล้วก็ไล่คุณลุงไปกับแม่ของเขาออกจากบ้านแม่ของเขาทนไม่ไหวจึงฆ่าตัวตายวัยเด็กของคุณลุงไปก็น่าสงสารมากดังนั้นเขาจึงเกลียดคนที่เป็นเกย์มากไอ้หน้าอ่อนเกือบฉีราดเมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วมันก็คิดจะแกล้งขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อหนีแต่ไม่นานมันก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกตินายหัวไปแอบใส่ยาในเหล้าของมันแต่หมอนี่ยังพอมีไหวพริบอยู่บ้างตอนที่นายหัวไปกำลังคุยโวว่าทรมานคนรับใช้ที่ฆ่าพ่อของเขายังไง มันก็ฉวยโอกาสนั้นกระโดดหน้าต่างหนีไป ลาวไปตั้งใจจะตามไปแต่กลับพบว่าเสี่ยวไปเหลียนถูกช่วยเหลือไปโดยอันนาที่คอยแอบจับตาดูอยู่ตลอดถึงแม้ลาวไปจะแค้นเคืองมากแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเพราะเขามั่นใจว่าเหยื่อที่เขาเลือกสรรมาอย่างดี จะไม่มีทางกล้าหักหลังเขาแน่นอนและเป็นอย่างที่คิดแม้ว่าอันนาจะพยายามเกลี้ยกล่อมแต่เสี่ยวไปเหลียนก็มีประวัติเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเบเบซานมาก่อนเลยไม่กล้าแจ้งความและในวันรุ่งขึ้นเล่าไปก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอย่างโจ่งแจ้งและอ้างว่า connection ของตัวเองสามารถช่วยลบประวัติอาชญากรรมของหนุ่มหน้าใสได้หนุ่มหน้าใสไม่มีทางเลือกจึงต้องขึ้นรถไปกับเขาส่วนทางด้านอันนาคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายก็ยังไม่อยากปล่อยเบาะแสนี้ไป จึงวิ่งไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความแทนหนุ่มหน้าใส แต่กลับถูกสารวัตรแจ้งว่าหนุ่มหน้าใสหายตัวไปแล้ว ดังนั้นการแจ้งความทางอ้อมสถานีตำรวจก็จะไม่รับเรื่อง เมื่อหมดหนทางแอนนาจึงได้แต่เฝ้าจับตาดูเหล่าไปต่อไป หวังว่าจะเจอร่องรอยอะไรบ้าง แต่เธอไม่รู้เลยว่า หลังจากที่เหล่าไปจับตัวชายชู้ได้แล้ว เขาได้ดูประวัติการแชทของทั้งคู่ และรู้แน่ชัดแล้วว่าเธอคือแม่ของโทบี้ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของเหล่าไป ก่อนเวลาที่คุณท่านไปวิ่งประจำทุกวัน เขาจงใจแกว่งกุญแจประตูใหญ่ให้เห็น แน่นอนว่าแอนนาบังเอิญฉวยโอกาสนี้ไว้ได้ วันรุ่งขึ้นเธอจึงฉวยโอกาสตอนที่คุณท่านออกไปวิ่ง ใช้กุญแจที่ได้มาบุกเข้าไปในบ้านพัก และในขณะที่เธอกำลังจะค้นหาอย่างละเอียด คุณท่านก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเธออย่างกระทันหัน แอนนาที่ตกใจตื่นขึ้นมารู้ทันทีว่านี่เป็นกับดัก แต่เมื่อคิดจะหนีอีกครั้งมันก็สายไปเสียแล้ว เมื่อแอนนาฟื้นขึ้นมาจากอาการหมดสติ เธอก็พบว่าตัวเองถูกมัดติดกับท่อน้ำ และชายแก่หัวขาวก็ลากศพชายชู้มาอย่างไม่สะทกสะท้าน แล้วชำแหละต่อหน้าเธอด้วยเลื่อยไฟฟ้า ไอ้หมอนี่ตัวใหญ่เกินไปจัดการยาก เธอไม่ต้องห่วงเธอตัวเล็ก ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนั้นหรอก และแล้วแอนนาก็เดินตามรอยลูกชายของเธอหายสาบสูญไปเช่นกัน ไม่นานหลังจากนั้นเสี่ยวเฮยที่ติดต่อแอนนาไม่ได้เลยก็ได้ไปที่บ้านของเธอ และพบว่าแอนนาก็หายตัวไปแล้วเช่นกัน เขาคาดว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเหล่าไปแน่ๆ เขาจึงตรงไปหาเหล่าไปที่บ้าน แต่กลับพบว่าบ้านของเหล่าไปกำลังประกาศขายอยู่ เมื่อเขาพังประตูหน้าต่างเข้าไป เขาก็พบว่าที่นั่นไม่มีใครอยู่แล้ว เสี่ยวเฮยจมอยู่กับความรู้สึกผิดและเสียใจ จนกระทั่งภรรยาที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยบอกเขาว่า เหล่าไปกำลังจะเข้าร่วมพิธีฉลองครบรอบของมหาวิทยาลัย เสี่ยวเฮยรีบคว้าโอกาสแอบสะกดรอยตามเหล่าไปทันที หลังจากสะกดรอยตามไปจนถึงที่พักใหม่ เสี่ยวเฮยถือโอกาสตอนกลางคืนที่มืดมิด ใช้ความสามารถพิเศษของตัวเองแอบเข้าไป เตรียมตัวที่จะจับเหล่าไปให้ได้คาหนังคาเขา อาจเป็นเพราะทำเรื่องผิดไว้เยอะ เวลาลุงขาวนอนแกเลยลืมตาข้างหลับตาข้าง แต่บังเอิญกลับช่วยชีวิตแกไว้ได้ แต่ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งเจ็บปวด สุดท้ายโดนไอ้มืดจับกดลงพื้นแล้วจัดการซะน่วม จนกระทั่งยอมแพ้จึงสารภาพความผิดออกมา ไม่นานไอ้มืดก็เจอห้องใต้ดินลับที่เหมือนกับถูกจัดฉากไว้ และพบกับผู้โชคดีที่บาดเจ็บเต็มตัว และเสี่ยวเฮยโจรคนนี้ก็ได้หลบหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ส่วนจุดจบของเหล่าไป ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าไปหน่อยจัดการแล้วกัน